อีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆลืมถ่ายเลยว่าจะถ่ายกับเพื่อนๆดูนะครับ เรื่องต้นไม้ตายนะครับมาดูต้นนี้นี่ แล้ว <laughs> เนี่ยครับมีซ้ายมีขวามีหลังนะครับ เตรียมทำหน้าทำยอดก็จบแล้ว นะครับซีมองเทง <laughs> ว่าจะถ่ายตอนท้ายคลิป ต้องเอาไปต่ออาจจะเอ่ออันนี้อาจจะไม่ต่อนะครับ อันนี้ไม่ต่อคลิปนะเดี๋ยวให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนดูคลิปเต็มก็แล้วกัน <laughs> แต่ในคลิปเต็มผมบอกว่าผมจะถ่ายให้ดูตอนท้ายคลิปแต่เผอิญลืม นี่จะกลับแล้วนะครับ จะกลับแล้ว นะครับแวะมาที่สวนอาจารย์เบิร์ดถ่ายคลิปเสร็จแล้วเตรียมจะกลับแล้วนะครับลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูต้นนี้ นะเป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ย <laughs> โอเค ไปเจอไปดูคลิปเต็มดีกว่านะครับคลิปไอ้ต้นนี้ผมลืมถ่ายเลยเอามาเก็บ เก็บเอามาถ่าย เอาไว้ชม ให้เพื่อนๆได้ดู แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ